โดรนคนนั่งได้ผลิตและมีแล้วในไทย ประเทศไทยพัฒนาไวจริงๆ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าจะเป็นทางในประเทศและก็ทางต่างประเทศ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสาวลาว เซโน
Wow.
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกท่านในยามบ่ายๆเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวบุภาผู้เก่าผู้เดิมดำเนินรายการอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้ก็มาคนเดียวสายเดี่ยวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพอดีน้องเมฆไปโรงเรียนเนาะก็เลยบ่ได้มาเข้าคลิปนำเนาะพี่น้องซึ่งมื้อนี้ก็มีแขกมาเฮือนเนาะก็ค่อนข้างจะมีเสียงรบกวนจักหน่อยหนึ่งจะได้ก็ต้องขออภัยนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ และก่อนอื่นเนาะสำหรับ PFC ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวลาวเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เด้อเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากสาวลาวแล้วก็สนับสนุนช่องน้อยๆของพวกเราโดยการบ่ข้ามโฆษณาเลยจ้ะพี่น้องซึ่งมื้อนี้นะโซภาก็จะมาเฮ็ดคลิป reaction นี่คือเก่าจะมานำเสนอคลิปในหัวข้อเรื่องสาวลาวว้าวฝีมือคนไทยคนไทยทันสมัยมากจริงๆเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิป ที่สาวภาจะพาพ่อแม่พี่น้องไปหับชมเบิ่งการผลิตโดรนของคนไทยเป็นฝีมือคนไทยอย่างแท้จริงเนาะพี่น้องเนาะป้าพี่น้องคนไทยบ่น้อยหน้าคนต่างชาติเลยเนาะผลิตโดรนคนนั่งได้พี่น้องเพื่อจะผลิตมาเพื่อขนส่งสินค้าหรือว่าขนส่งคนเจ็บอิหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ คักอีหลีพี่น้องเอ้ยสาวภาเห็นแล้วก็อยากไปขี่เนาะ <laughs> เห็นแล้วก็เลยอดใจบ่ไหวที่จะนำภาพบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะแต่ก่อนจะไปหาชมคลิปพี่น้องก็ฝากคลิปต้นฉบับนะเดี๋ยวสาวภาจะแปะลิงก์เอาไว้ใต้โพสต์เนาะขั้นตอนต่อไปพี่น้องเอาเป็นว่าเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันเลยโดรนคนนั่งได้เนาะ ไปกันเลยพี่น้อง
สวัสดีครับผมวีบิ๊กโบ๊ทวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเท้าแซนซึ่งดูแล้วไม่เกี่ยวกับเรือนะครับ แต่ว่าวันนี้มันว้าวมาก เป็นโดรนที่เอาคนเข้าไปนั่งได้ แล้วเป็นฝีมือคนไทยแท้ๆเลยครับลำแรกของประเทศไทยด้วย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าเขาเริ่มพัฒนาวิวัฒนาการการผลิตของเขาเริ่มมาจากตรงไหนยังไง มีการทดสอบยังไงด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวก็พาไปดูของจริงด้วยนะครับ วันนี้เราเข้าไปในบริษัทเขาก่อนไปตามมาเลยครับ สวัสดีครับคุณโหน่ง
ครับสวัสดีครับผม
คุณโหน่งเป็น
ผู้ประดิษฐ์ดีกว่าครับ
ประดิษฐ์ นะครับ ประดิษฐ์ต้องบอกว่าเป็นรายแรกของคนไทยใช่ไหมคุณโหน่ง
ก็ถ้าเป็นตัวของ อากาศยานไร้คนขับที่คนนั่งได้นะครับก็เท่าที่ทราบข้อมูลนะครับผม
อ่ะ ฮะ ผมก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมีเหมือนกัน
ครับผม
วันนี้ผมเลยต้องดันด้นมาหาซึ่งไม่เกี่ยวกับเรือแต่ว่ามันว้าวมากคุณโหน่งพาไปดูวิวัฒนาการหน่อยนะครับ
ครับได้ครับผม
ผมคิดว่าไม่ใช่อยู่ดีๆมันจะผึ่งขึ้นมาเลยหรอกจะต้องมีทดสอบทดลอง เยอะแยะ
ใช่ครับครับผม
นะฮะไปดูข้างในกัน
ครับ
ตัวนี้คืออะไรครับคุณโหน่ง
อันนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ใช้ test ประสิทธิภาพมอเตอร์นะครับกับความสมบูรณ์ของใบพัดนะครับ
อ่าฮะ ใบพัดนี่ต้องมีพิษมันด้วยไหมเหมือนเรือไหมครับคุณโหน่ง
ใช่ใช่จะมี pitch ของมันแต่ pitch นี่จะเป็นใช่เป็นองศาครับเป็นองศาที่
ก็คือมีองศานะครับ อ่าฮะ
fix นะครับใบพัดนี่ก็จะเป็นตัวที่
ครับ
ใช้หมุนสร้างแรงยกโดยใช้กำลังขับจากมอเตอร์เพราะฉะนั้นนี่เราก็จะ test มอเตอร์นะครับว่าตัวนี้มีกำลังขับเท่าไหร่
อ๋อ อ่า อ๋อเลยมาดึงไก่นี่เพื่อจะวัดน้ำหนักว่ามันดึงมันมีแรงยกเท่าไหร่
ใช่ ใช่ครับผม ครับแล้วก็จะมีตัวของมิเตอร์นะครับที่เราใช้วัดกระแสในการกินดูว่า
ครับ
ระดับแบบนี้นะครับ
อ่า
แรงดึงเท่านี้กระแสปกติหรือเปล่าหรือว่าถึงไหมเพราะที่จริงมันจะใช้อยู่2อย่างครับตอน test ที่เราจะเอามาประกอบอีกอันนึงคือเรื่องของการซ่อมบำรุง
อ่า ครับ อืม อ่า ฮะ
เนื่องจากโดรนพวกนี้นะครับ
ครับ
จะมี เครื่องยนต์เนี่ย
อ่า
ต่างจากเครื่องบินนะครับเครื่องบินเล็กนี่อาจจะมี1เครื่องแต่นี่มีประมาณ8เครื่อง
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามใช่ครับเราก็ต้อง
8 เลยเหรอครับ
test ทั้งหมดเหมือนกัน
อ๋อมัน
ครับผม
มีทั้งหมด8ใบนะครับอ่ะมาตามมาดู
ครับอันนี้
สถานีต่อไปเลย
ขึ้นอยู่กับดีไซน์ครับผม
ครับผมอันนี้ก็คือ ชุดมอเตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้เป็นชุดมอเตอร์นะครับแล้วก็จะมีแหล่งที่จ่ายไฟนะครับที่เป็นตัวปรับ
อ่า
speed
ครับ
นะครับ เนื่องจากตัวของ multirotor พวกนี้นะครับจะใช้หลักการก็คือใช้
อ่า
ไฟฟ้านะครับไปหมุนมอเตอร์แล้วมอเตอร์ก็ไปขับ
อ่าฮะ โอเค
ตัวของใบพัด
นี่ผมให้นึกคิดง่ายๆนะครับตัวนี้
ครับ
สมมุติพูดถึง RC นะครับตัวนี้ก็คือ speed
คันเร่ง
ที่จะเป็นคันเร่งที่จะมาเร่ง
ใช่ครับ
มอเตอร์ก็เป็น brushless อย่างเงี้ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
แต่ว่ามันก็จะมีมากกว่านั้นอีก
ครับ
ดูสถานีต่อไปนะครับ
ครับผม
ตัวนี้ เป็นเครื่องยนต์เหรอครับ
อันนี้เป็นเครื่องยนต์ครับที่เราเอามาต่อยอดนะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้ปั่นไฟได้ด้วยนะครับก็คือ
ครับ อ่า
เราก็จะใช้น้ำมันในการบิน
ครับ
ก็คือจะเพิ่มเรื่องของระยะเวลาในการบินได้ขึ้น
อ่า อ่าฮะ
เยอะเลยนะครับขึ้นอยู่กับถังน้ำมันแล้วว่าถังน้ำมันเราใหญ่เท่าไหร่
ครับ ทางน้ำมันใหญ่แค่ไหน
ครับผม
นะครับก็เป็นอีกชุดหนึ่ง
ใช่ครับ
นะครับเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งดีกว่า
อันนี้เป็น option แล้วกัน
option
เราสามารถเสริมเข้าไปในตัวของ
option
multirotor ปกติได้ครับผม
ที่คุณโหน่งบอกนะครับว่า ใช้8ตัวดูนี่ครับ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับตัวจริงยังไม่ได้อยู่ที่นี่นะอันนี้คือต้องบอกเป็น
ครับ
เขาเรียกอะไรเป็นตัวทดสอบเป็นโมเดลเป็น
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวต้นแบบเลยนะครับของอากาศยานที่ใช้ในเรื่องของการกู้ภัยนะครับ
ต้องเรียกว่าต้นแบบ ผมต้องบอกอย่างนี้นะของคุณโหน่งเนี่ยต้นแบบเขาเนี่ยเยอะมากไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆจะออกมาแค่นี้นะคุณดูตรงนู้น ตรงนู้นก็เป็นโครงอีกตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้เป็นโครงอีกตัวหนึ่งแล้วก็มีการพัฒนามีการจดบันทึกทุกอย่างนะครับ เริ่มมาจากตัวเล็กๆอย่างนู้นเลยก็มีนะครับเนี่ยอันนี้กับอันนั้นอันไหนก่อนกันครับคุณโหน่ง
ที่จริงอ่ะมันจะเริ่มเป็นตัวเล็กนี้ก่อนนะครับ
อ่าฮะ
ตัวเนี้ยก็คือตัวข้างๆนี่เอง นะครับ
อ๋อ
เราก็จะสร้างเป็น mock up ขึ้นมานะครับในโครงสร้างที่เหมือนกันเพื่อทดสอบเรื่องของความแข็งแรง
ครับ อ่าฮะ ครับ
เรื่อง stability ในการบินนะครับ
ฮะ
ก็คือจะย่อสเกลลงมา
ครับ
นะครับ แล้วก็นี่เป็นใบพัดครับก็
อ๋อ โอ้โหอันนี้ใหญ่มาก
ขนาด
ใหญ่มากตัวนี้เป็นคาร์บอนใช่ไหมครับ
ครับใบพัดขนาด 62 นิ้วนะครับ
ฮะ เรามาดูตรงนี้ก่อนอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นคาร์บอน
ที่คุณโหน่งบอก มอเตอร์8ตัวคือนี่
ใช่ อันนี้จะเป็นครับ
ใบเขาเรียกอะไร
คือ arm ดีกว่า
2 มอเตอร์ arm
arm ละ 2 มอเตอร์ลักษณะแบบนี้นะครับ
arm แล้ว 2 มอเตอร์ ครับ
ก็จะออกแบบมาที่เราเรียกว่าเป็น coaxial
อ่าฮะ
design ก็คือมันจะช่วยประหยัดเรื่องพื้นที่
ครับ อืม
ที่จริงเราสามารถเอามอเตอร์นี้นะครับมาใส่ arm เพิ่มขึ้นได้อีก 4 arm
อ๋ออ่าฮะ
แต่เนื่องจากบางดีไซน์นะครับเราต้องการที่จะเป็น
ครับ
compact design นะครับ
ฮะ
ก็ง่ายต่อการขนส่ง
อืม
อะไรพวกนี้เราก็เลยทำออกมาเป็น coaxial ที่จริง
ครับ
มา ได้หลายรูปแบบครับ
ครับ
คืออย่างในปัจจุบันนี้นะครับบางบริษัทในยุโรปเนี่ยทำถึง
ฮะ
32 โรเตอร์ก็มี
โอ้โห
ใช่ครับ อันนั้นคือแบบ
ก็เท่ากับอีก8ตัว ใช่ป่ะ8 2 16เพิ่ง 16 เอง
32 โรเตอร์ก็บวกอีก 24 โรเตอร์ครับ
เขาขนอะไรครับขนาดนั้น
อันนั้นคือเป็น multi-rotor ขนาดใหญ่ที่ใช้โดยสาร
อ๋อ
ครับผม
ถ้าอย่างตัวเนี้ยผมเห็นคุณโหน่งใส่นี่เข้าไปนี่เกี่ยวไหมครับ
อ๋อ อันนี้เป็นการ test เฉยๆครับอันนี้
ว่าจะยกขึ้นไหม
ใช่ว่าจะยกขึ้นไหมครับผม
ดูอันนี้นะครับ คือผมเห็นแล้วผม คิดว่าคุณโหน่งอยากจะขนผู้ป่วย
ใช่ครับครับอันนี้เราลอง
แน่นอนนะครับผู้
test ดู คือบางพื้นที่ครับอย่างเช่นถูกตัดขาดเนี่ยไม่ได้ตัดขาดในลักษณะเป็น100
อ่าฮะ
กิโลหรืออะไรอย่างนั้นนะครับบางทีตัดขาดแค่ว่าเอ๊ะรถกู้ภัยเนี่ยเข้าไปถึงใกล้ที่สุด
อ่าฮะ เข้าไปไม่ถึงแล้วก็ส่งโดรนไป
สักใช่ก็ส่งโดรนไป แล้วก็
อ่าฮะ
บินออกมาสักกิโล2 กิโลเป็นพื้นที่ที่รถสามารถเข้าถึงก็รับส่งต่อได้อย่างเงี้ยครับ
ครับ อ่า ครับจริงๆแล้วอย่างเงี้ยใส่รถกระบะก็อยู่ไหมครับถ้าเราพับนี่ได้ก็ใส่รถกระบะได้อยู่แล้วนะ
ทำได้ครับใส่ได้ครับ ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นมันขนพวกนี้ได้แน่นอน
ใช่ครับผม
ที่จะช่วยเหลือคนในป่าในอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ครับผม
โอเคมีตรงไหนอีกไหมครับคุณโหน่งอ๋อนี่โครงใช่ไหมครับคุณโหน่ง
ก็ ใช่ อันนี้ก็คือหลากหลายเวอร์ชันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงรุ่นแรกๆเลย อันนี้ก็ทำจากโลหะแบบ100%เลยนะครับ
อ๋อ ครับ
แต่บินมาแล้วนะครับบินมาแล้วด้วยครับผม
บินมาแล้วด้วย อ่าฮะเห็นไหมครับผมถึงบอกว่ากว่าจะเป็นโดรนที่สามารถเอาคนไปนั่งเนี่ยเขาค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะครับใช้เวลามาระยะเวลาเท่าไหร่ครับคุณโหน่งตอนนี้
ก็ประมาณสักถ้ารวมเตรียมการด้วยก็ประมาณสัก2 ปี
2ปีนะครับถึงบินได้
ครับผม ใช่ครับผม
เอาคนขึ้นไปนั่งแล้วบินได้
ครับผม
นะครับโอเคเดี๋ยวมันบินเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้คุณโหน่งพาไปดู
ครับผม
นะครับที่สนาม
ได้ครับผม
นะครับแต่วันนี้คงยังไม่มีคนบินบ้างเอาเป็นบังคับก่อนไหมคุณโหน่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับไปที่สนามกันเลยครับ
ครับ
นี่เขายกกันไปเลยนะ 4คนน่ะ
อ๋อ ก็มีครับ มี helmet อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือโดรนที่ได้ถูกพัฒนาจาก จุดเริ่มต้นที่เราดูเมื่อกี้นะครับจนมาถึงตัวนี้แต่ผมสังเกตอยู่อย่างว่าใบพัดนี่มันเล็กลงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
อ่าฮะเล็กกว่าไอ้ตัวที่ทดสอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าฮะ
พอดีว่าตัวเนี้ยนะครับ
ครับ
เราใช้ใบพัดขนาดนี้มันคือมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักโหลดที่เรา คำนวณ
อ๋อครับ
นะครับ ครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับสเปคของมอเตอร์ด้วยนะครับว่ามอเตอร์ตัวเนี้ยเราต้องการแรงขับเท่านี้แรงยกเท่านี้จะใช้เบลดขนาดเท่าไหร่
มอเตอร์ อ่าฮะ ครับ อ่ะ
นะครับ
จริงๆแล้วไอ้พวกโดรนหรือว่า ยานพาหนะที่ใช้ไฟฟ้าเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องอยู่ที่หนึ่งคือกำลังมอเตอร์สองคือแบตเตอรี่
ครับ
ในการใช้งานมีหลักอยู่แค่สองอย่างเนี้ย
ครับผม
ใช่ไหมครับที่จะให้มันใช้งานได้นานแค่ไหนแล้วก็แรงยกด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับแรงยกครับ
อ่าฮะแรงยกด้วยอันนี้ก็คือยังเป็นโดรนนั่งหนึ่งคนอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ครับเคยคำนวณไว้ไหมครับ
ตัวเนี้ยสำหรับผู้โดยสารหรือนักบินเนี่ยนะครับก็คือไม่เกิน
ครับ
80 กิโล 80 กิโลนี่คือใน
อ่าฮะ
flight duration ที่เราคำนวณไว้ก็ประมาณสัก 20 กว่านาทีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าเบากว่านี้นะครับ
ครับ มันก็ได้เยอะขึ้น
แรงต้านน้อยกว่านี้ก็จะได้เยอะขึ้น
อ่าฮะ
นะครับ
อย่างนี้เราสามารถเพิ่มแบตเตอรี่อัดอัดอัดเข้าไปจน
คือถ้าเพิ่มแบตเตอรี่มันก็จะมีโจทย์ขึ้นมาคือการเพิ่มแบตเตอรี่การเพิ่มน้ำหนัก
มันได้เป็นชั่วโมงไหม น้ำหนักอีก อ่า
นั่นแหละครับผมมันก็ต้องมีการ
ครับ
คำนวณให้เหมาะกับ mission อย่างเช่น mission นี้เป็น
อืม
Flight Experience เป็นการบินท่องเที่ยวใช้เวลา 15 นาทีอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
เราอาจจะใช้แค่ชุดเดียวคือ 2 ก้อน
อ่า
แต่ถ้าเราอยากได้ 25 นาทีขึ้นเราอาจจะใช้ 4 ก้อน
ฮะ ครับ
แต่สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงก็คือถ้าสมมุติว่าเราใช้น้ำหนักมากขึ้นเนี่ยนะครับ
อ่า
flight นั้นอาจจะเป็นการบินที่ใช้ความเร็วน้อยลง ความสูงน้อยลงอะไรพวกนั้นนะครับ
ฮะ อ่า
มันก็จะชดเชยกันได้ครับผม
อ่าฮะเดี๋ยวผมมาให้ดูข้างในนี้
ครับก็จะมีแผงควบคุมนะครับ
อ่า
ตัวนี้จะเป็น voltage พอดีว่าตอนนี้เรายัง
อ่ายังไม่
ครับยังไม่ได้เปิดอยู่เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ได้เปิด นะฮะ ครับ
แล้วตัวนี้ก็จะเป็น compass นะครับ compass นี่ก็คือเป็นตัวที่บอกอาการการบิน
อ่าฮะ อืม
นะครับ จะเหมือนในเครื่องบินทุกอย่างเลย
อ่าคือการเอียงป่ะครับถ้าดูแล้ว
นะครับ ใช่ อันนี้คือการเอียงนะครับตัวนี้เราก็จะเรียกว่าเป็น
ครับ
ระบบ ที่บอกข้อมูลนะครับเรื่องของการบินเนี่ยในลักษณะที่เป็นดิจิตอลสามารถ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เอาหลาย ๆ อย่างมารวมตัวก็ได้มี magnetic นะครับบอก
ใช่ใช่ อันนี้น่าจะเป็นเข็มทิศ
ใช่ นี่เป็น heading เนี่ย 2 4 3 2 4 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ ครับ
แล้วตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็น sky pointer นะครับสำหรับการชี้
อ่าฮะ
อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นบอเล็กอย่างที่เราใช้ในเครื่องบินนะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นตัวเลี้ยวนะครับ turn coordinate เนี่ย
ฮะ
2 minute ตัวนี้ก็จะเป็น
อ่าฮะ
speed นะครับบอกในหน่วยน็อตนะครับ
ครับ อ่า
อันนี้เป็นบารอมิเตอร์นะครับ ก็จะวัดความสูง
อ่า
นะครับ อย่างตอนนี้ความสูงที่ระดับพื้นตรงนี้เหนือน้ำทะเลอยู่15 เมตรนะครับ
อืม แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือบังคับด้วยจอยสติ๊กตัวนี้
ใช่ครับ
นะครับ
อันนี้ก็จะบังคับแล้วก็นะครับ ซ้ายขวานะครับ
ซ้ายขวา
แล้วก็เดินหน้าถอยหลังครับ
อ๋อมีหมุนด้วย
ใช่ครับผม
อ่าครับก็ น่าจะเหมือนโดรนที่เราบังคับไหมครับคล้ายๆไหม
คล้ายๆกันครับผม
คล้ายๆกันใช่ไหมครับ
ก็จะมีอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกก็เป็น throttle สำหรับควบคุม
ฮะ
กำลังความสูงนะครับ
อ่า
ส่วนตัวเนี้ยนะครับมันก็จะมีโหมดการควบคุมอยู่ 2 โหมดด้วยกันนะครับ
ครับ
โหมดที่เป็น autonomous เลยก็คือนั่งเฉยๆ
อ่า
แล้วก็วาดแผนที่นะครับให้เขาบินขึ้นจากจุดนี้ลงจากจุดลงจุดนี้
ครับ ฮะ
อีกโหมดนึงคือโหมดที่อาศัย skill นิดนึงนะครับก็คือควบคุมเองครับผม
เราควบคุมเอง อ่าฮะ
ก็ถ้าเป็นกีฬาทางอากาศอีกหน่อยก็อาจจะเป็นควบคุมเองครับ
อ่า ไออย่างนี้มันบินกลับเองอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับตอนนี้
บินกลับเองได้ครับแล้วก็เราพัฒนาในส่วนของ
บินกลับเองได้
Security ถ้าสมมุติว่าอย่างกับตัวของ
อืม
Flight Control ตัวนี้ถูกผลักข้างหน้าอย่างรุนแรงแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งมันไม่เป็นปกติ
อ่าไม่
ที่ทำอยู่แล้ว อาจจะเกิดจาก นักบินเนี่ยเกิดความตกใจหมดสติ
หมดสติ
หรือว่าหลุดออกจากที่นั่งอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
มันก็จะกลับไปสู่โหมด Safety ก็คือมันก็จะหยุดนิ่งอยู่เฉยๆแล้วก็ลอยลงครับผม
หยุดนิ่งที่ อ่าฮะ โอเค
คือเราก็อยากทำใน ระบบที่มันปลอดภัยและสมบูรณ์ที่สุด
ปลอดภัย อ่าฮะ
นะครับ ก็อย่างเช่น มีอะไรผิดปกติปุ๊บเนี่ยบางที ตัวของ ซอฟต์แวร์เองนะครับเขาก็จะบอกว่าอาการเนี้ยมันเป็นอาการที่
ครับ ที่ไม่ปกติละอ่า
ไม่ปกติใช่ครับเขาก็จะบินกลับเอง
อ่าฮะ
หรือว่าบินลงเอง ตอนนี้มีอยู่ 2เงื่อนไข
อืม
ถ้าเพียงพอนะครับแบตเตอรี่เพียงพอบินกลับก็บินกลับ
ครับ อ่าฮะ ครับผม
แต่ถ้ามีเพียงพอเขาก็จะ ลดระดับลง
อืม
ช้าๆนะครับ แล้วก็ลงจอด
อ่าฮะ
ครับผม
เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องตัวลำนิดนึงนะครับ
ครับ
ตัวลำตัวนี้ทำด้วยอะไรครับเนี่ย
ตัวนี้ยังเป็น chromoly อยู่ครับผมเป็นเหล็กชนิดเดียวกันกับที่เราใช้ทำ
อลูมิเนียมป่ะ เป็น
roll bar ในรถยนต์
อ๋อผมรู้แล้วทำไมเขาถึงต้องใช้เหล็กเพราะว่าเขาต้องการความแข็งแรงนะครับ
ครับ ก็ ยุคแรกๆครับ แต่ตอนนี้ยุคหลังอย่างที่เราเห็นในโรงงานเนี่ยคือเราจะใช้เป็นไทเทเนียม
ใช่ฮะ เป็นอะไร อ่าฮะ อืม
กับอลูมิเนียมเกรด 7075 ที่เป็น Aircraft Grade
อ่าฮะ อ่าฮะ
นะครับ ก็จะลด เรื่องปัญหาการเกิด
น้ำหนัก
สนามแม่เหล็กด้วยครับเพราะเหล็กเนี่ยยังมีสนามแม่เหล็กอยู่บ้างนะครับ
อ่าอ๋อโอเค อืม ครับ
ซึ่งมันก็จะก่อกวนระบบนำร่องอะไรเงี้ยพอสมควรครับผม
อ่าฮะ คือตรงเนี้ยมันจะต้องเป็นพวกเนี้ยเพราะว่าเขาจะต้องกันคน
ครับ
ให้ปลอดภัยด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์แล้วใช่ไหมฮะเพื่อลดน้ำหนัก
ครับครับ ใช่ อันนี้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ
เพื่อลดน้ำหนักลง
ลดน้ำหนักแล้วก็แข็งแรงมากก็คือน้ำหนักแบบ100 กิโลกรัมนั่งตรงเนี้ยปลายเนี่ยไม่หัก
อืม
นะครับ
คือมันมีโครงที่เป็นเหล็กคือมีแค่นี้นะพวกนี้ก็ยังเป็นคาร์บอนหมดละ
เป็นคาร์บอนหมดครับผม
อ่าฮะมันจะมีโครงที่สำหรับป้องกันตัวเอง
ครับผม
คนขับอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเวลาไม่ว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุจะตกจะหล่นมันก็จะปลอดภัยอยู่ในโครงนี้
ครับผม ใช่ครับผม
วางการตลาดไว้ยังไงครับ
ก็การตลาดแรกๆนะครับ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของโดรนขนส่งไปก่อน เพราะที่จริงตัวของโดรนพวกเนี้ยถ้าเราใช้ในเรื่องของการกีฬาอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
มันก็ยังจะต้องอาศัย เรื่องของใบอนุญาตอยู่
อืม
ซึ่งตอนนี้ทางกฎหมายทางอะไรก็ยังไม่ได้ชัดเจน
อ่า
นะครับเรื่องของข้อบังคับหรือว่า สิ่ง เบื้องต้นที่ต้องมี
อืม
ครับผม
เดี๋ยวผมต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับไอ้โดรนเนี่ยไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันจะต้องมีใบอนุญาตควบคุมอยู่
ใช่ครับ
ทั้งหมดนะครับอันนี้ อีตัวเนี้ยผมถึงถามคำว่าวางแผนการตลาดไว้ที่ไหนเพราะว่าจริงๆแล้วบินในที่สาธารณะเนี่ยยังไม่ได้แน่นอน นะครับแล้ว ใจคิดว่าอีกกี่ปีครับใบอนุญาตพวกบินสาธารณะถึงจะออก
ที่จริงเทคโนโลยีด้านนี้แข่งขันกันสูงและไปไวมาก
ใช่เมืองนอกเขาอนุญาตแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็คือเมืองไทยก็อาจจะต้องดูความเหมาะสม
อ่าฮะ 5 ปีอยู่ไหมฮะ
ไม่น่าถึงครับผมว่า
ไม่น่าถึง
ภายใน5ปีเราน่าจะเห็นแล้วแหละนะครับ
นะครับแต่ก่อนที่ผมมานะครับผมใจผมคิดนะผมก็คิดถึงเรื่องนี้ แล้วผมก็นั่งคิดว่าบินในที่มันมีอีกข้อนึงคือบินในที่ของตัวเองอ่ะ คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาแล้วผมนึกถึงพวกรีสอร์ทพวกอะไรที่มี adventure ผมคิดว่าตัวเนี้ยน่าจะ
ใช่ครับ
ซื้อเอาไปให้คนเช่าสามารถใช้งานบินได้บินคือไม่ต้องสูงบินเฉียดๆเนี่ยต้นไม้เนี่ยแหละ
ครับ
อ่าฮะผมคิดว่าจุดนี้ลองดูนะครับคนไหนเป็น
ครับผม
รีสอร์ทลองติดต่อมาผมรู้คนดูเป็นรีสอร์ทเยอะอยู่
<laughs> ครับ ครับผม
นะครับลองติดต่อมาดูราคายังไงครับพอเคาะออกมาได้หรือยังครับ
ราคาตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้
ไม่ได้เคาะออกมาเต็มที่
ทำไม่ได้เคาะออกมาเต็มที่ครับผม
อ่าฮะก็
แต่ถ้าในสเปค
ลองติดต่อกันมาดูว่าจะเอาสเปคไหนยังไง
ครับ ครับใช่ครับ
นั่งจะบินได้กี่ชั่วโมงเอ๊ะกี่ชั่วโมงไม่ได้ต้องนาที
ครับ
อ่าฮะสัก20-30 นาทีอะไรก็ว่าไป
ครับผม
นะครับจะนั่ง ทำให้นั่งได้ถึง2 คนหรือยังครับ
ที่จริงอ่ะสเปคเครื่องของเราบางตัวตอนนี้ทำได้แต่เรายังไม่ได้เอามาฟิตลงใน
ทำได้นะ
body ที่นั่งได้สองคน
เออ
ครับ
เพราะผมคิดว่ามันน่าจะต้องมี1คนเล่น2ผู้ช่วยหรือครู
ครับผมใช่ครับ
นั่งไปด้วย
ครับผม
อ่าฮะถ้าคนไม่เคยปล่อยเข้าไปคนเดียวตาย
ครับอันนั้นในอนาคตครับกำลังพัฒนาครับผม
อ่าฮะ ครับผม อันนี้เป็นชุดเป็นรถ control ตัวไหนครับ
ที่จริงจะ control ได้ทั้งสองตัวครับแต่ตอนนี้วันนี้ปลดอันนี้เป็น
อ๋อ
manual ไปก่อน
ฮะ
ครับ
อ๋อจริงๆแล้วโดรนตัวนี้ auto ได้
auto ได้ครับผม
ครับ พี่ตา
ครับ
พี่ตาจะไปจริงเหรอครับ
ไปเลยพี่
บังคับเองเลยนะ
โททำมาเพื่อสิ่งนี้
<laughs>
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากรู้ก็คือว่า
อ่า
ผลิตภัณฑ์เรียบร้อย
อืม
คนขับก็เป็นแล้ว
อ่า
แล้วทางภาครัฐก็ว่าไง
โอ้อีกสักพักอ่ะ
สักพักนะ
คือ คนพัฒนาคนออกแบบคนผลิตเขาพร้อมมากกว่าคน
อนุมัติ
อนุมัติ
อ๋อ
ใช่ไหม
แล้วนะ
เทคโนโลยีแล้วก็ทุกอย่างเนี่ยภาคเอกชนเนี่ย
ครับ ครับ
ทำได้เร็วมากเลยแต่ว่าภาครัฐที่จะอนุมัติทำไมช้าจัง
ครับ ครับ
แล้วเมื่อไหร่มันจะพัฒนาไปทันชาวบ้านเขานึกถึงเมืองนอกเนี่ยบินแล้วนะพี่ตะ
ใช่เมืองนอกบินไปหมดแล้วเทคโนโลยีอย่างนี้นะหรือว่าจะต้องรอให้ฝรั่งเอาเข้ามาขายในเมืองไทยนะ
อ่า นะครับ เออ
นะ
คนไทยทำไม่สนับสนุนกันเร็วๆเนาะช้า
ใช่ นะครับ
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องคลิปจากช่อง Big Boat เนาะก็เลยก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับและขอขอบคุณ PPFC เบิดทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนตลอดท้ายคลิป และบ่ข้ามโฆษณาของสาวลาวเนาะโดยเฉพาะก็แม่น PFC ตัวยงของเฮาเนาะพี่น้องเนาะที่ติดตามให้กำลังใจและก็บ่กดข้ามโฆษณาในทุกๆคลิปเลยเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งโดรนคนขับได้นะพี่น้องเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่สำหรับสาวบุปผาเนาะเพราะว่าสาวบุปผาบ่เคยเห็นเนาะซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ PFC เพิ่นส่งมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะและส่งมาให้ reaction สาวบุปผาก็เลยนำภาพบรรยากาศมาแชร์ต่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำกันเนาะ พี่น้องเอ้ย สาวบุปผาตกข่าวอีกแล้วพี่น้อง <laughs> ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นคลิปเก่า1 ปีแล้วเนาะพี่น้องเนาะสาวบุปผาตกข่าวแฮงหาก็ฮู้พี่น้องว่าโดรนคนไทยผลิตโดรนคนนั่งได้แล้วเนาะป้าเจ้าพี่น้องพัฒนาไปไวอีหลีอีหลอเนาะประเทศไทยสุดยอดมากๆเลยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะถ้าใครมักก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนและขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีค่ะ